เอโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Summoners War กับ BLUECHANEL นะครับวันนี้ก็จะมาคาดการณ์นะครับของฮีโร่ธาตุมืดเนาะที่จะมาในวันศุกร์นี้นะครับมีตัวอะไรบ้างเพื่อน ที่น่าจะนะครับเอามาแจกเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะว่ามี monster 4ดาวตัวไหนบ้างนะครับที่ทางตัวเกมยังไม่ได้เคยแจกไปนะครับผมอ่ะ ก็ตัวแรกนะครับที่เกมแจกไปเนาะก็คือเจ้ากิโยมนะครับหรือแฟนทอมมืดตัวนี้แจกไปแล้วนะก็ สำหรับผมเนี่ยนะครับมันสามารถเล่นได้เหมือนกันนะก็เอาไว้แก้ทางในส่วน Guild War Sig War นะแต่หยิบมาได้ค่อนข้างน้อยนะครับตอนนี้มันมี meta หมวยแสงนะตัวนี้ก็แก้ได้ค่อนข้างดีนะครับใครมีก็ อาจจะปั้นได้นะแต่คงไม่น่ากลับมาแจกอีกแล้วนะเพราะมันแจกไปแล้วนะครับอีกตัวนึงก็เป็นเจ้ายีเคมืดนะครับหรือว่า เดนไนทัดมืดนะครับตัวนี้แจกไปแล้วเนาะนะครับ แล้วก็จะมี Magic Knight มืดนะครับใครที่เล่นช่วงแรกๆเนี่ยนะก่อนที่ Necro จะเข้าเนาะ Necropolis นะครับตัวนี้ก็มาแจกก็ค่อนข้างดีแล้วก็ปั้นลง Necro กันในช่วงแรกเนาะก็ นี่ครับแจกไปแล้วนะฮะแล้วก็ ตัวไหนอีกล่ะ อันดีนมืดนะอันดีนมืด ใช่ไหม ใช่นะแต่ไอดีนี้ไม่มีนะครับน่าจะเล่นไม่ทันเนาะ นะของเจ้าของไอดีเก่านะครับก็แจกไปแล้วนะแต่ถ้าไอดีผมเองเล่นทันทุกตัว <laughs> นะครับต่อมาก็เป็นแส้มืดนะครับแส้มืดนะอันนี้ก็คือแจกไปแล้วเหมือนกันนะครับก็ เล่นได้แต่ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เนาะ แบริ่งนะครับตัวนี้แจกไปแล้วนะก็ skill ค่อนข้างดีนะค่อนข้างป่วนนะครับใครมีก็ปั้นเล่นได้นะแต่ก็คงไม่แจกแล้วเนาะ แล้วก็จะมีใครล่ะกุยมืดนะครับกุยมืดตัวนี้ก็แจกไปแล้วเหมือนกันนะครับผมเผื่อใครมาเล่นไม่ทันเนาะ แล้วก็จะมีเจ้าฟักทองมืดนะครับฟักทองมืดก็มีหลายคนนะที่มันเป็นตัวแจกนะตัวนี้นะฟักทองมืดนะครับ มีหลายคนเอามาเล่นทีม buff เยอะๆนะที่มาเล่นกับไอ้พวกอะไรล่ะ อีฟิแสงนะนะตัวนี้ก็แจกไปแล้วนะครับแล้วก็จะมีก้าวหางมืดนะครับก้าวหางมืดก็แจกไปแล้วเหมือนกัน ก้าวหางมืดก็เป็นตัวแรกๆเลยนะนี่ตัวนี้นะครับ เป็นตัวแรกๆเลยนะครับผม แล้วก็จะมีเจ้าบอลมืดนะเจ้าบอลมืดหรือว่าไวรัสโคโรนานะครับตัวนี้ก็แจกไปแล้วนะ เอาเวกแล้วมันชื่อโคโรนานะครับ Assassin มืดนะครับ Assassin มืดก็แจกไปแล้วนะครับ Assassin มืดอยู่ไหนอะแป๊บนึงนะ ตัวนี้เนาะแจกไปแล้วนะครับหลายๆคนอาจจะบอกว่าพี่ทำไม สีดาวแสงมืดพี่มี สว่างสว่างแบบเหมือนกับว่าเปิดได้เยอะจังคือจริงๆมันเป็นตัวแจกนะครับผมไม่ก็ได้เปิดได้หรอกนะ เราก็จะมีเจ้าลุงนะครับลุงเถื่อนเนาะลุงเถื่อนธาตุมืดนะบาลักคิงนะฮะก็แจกไปแล้วเหมือนกันนะครับ โดยส่วนตัวเนี่ยผมว่าไอ้ธาตุมืดกับธาตุแสงนะธาตุมืดเนาะตัวดีๆน้อยกว่าธาตุแสงนะตัว4ดาวนะครับ แล้วก็จะมีเจ้าตัวนี้เนาะใช่ไหม มอนเตนะครับหรือว่า มายากลธาตุมืดเนาะ ใช่ไหมมันนักมายากลปะนะลูกเต๋านะครับลูกเต๋ามืดก็แจกไปแล้วนะครับผม แล้วก็นะครับซิลฟีดนะหัวมืดนะครับก็เป็นอีกตัวที่ดีเหมือนกันเนาะก็ไม่น่าเชื่อนะโอเคมันจะมาแจกแล้วมาไต่หอเฮลกันสนุกสนานเลยนะครับแจกไปแล้วนะครับ แล้วก็ล่าสุดนะครับล่าสุดตัวใหม่ๆอย่างเช่นเบสแดนเซอร์เนี่ยแจกไปแล้วธาตุมืดนะเป็นตัวระบบที่ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็มาไดแอดมืดเนาะ แดดมืดก็แจกไปแล้วนะครับแล้วก็ มีอะไรกันล่ะเพื่อนๆพอนึกตัวไหนออกอีกกันบ้างไหม ล่าสุดนะครับล่าสุดน่าจะ ประมาณนี้ป่ะธาตุมืดเนาะ ธาตุมืดน่าจะประมาณนี้นะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับน่าจะแจกไปประมาณนี้แหละส่วนตัวที่เหลือที่ถามว่าตัวไหนที่มันค่อนข้างดีน่าแจกเนาะ สี่ดาวนะครับสี่ดาวเนี่ย ถ้าอยากให้แจกนะถ้าอยากให้แจกจริงนะผมอยากให้แจก เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะผมลืมซามูไรไปได้ไงนะทุกคน ซามูไรตัวนี้ก็แจกไปแล้วนะครับธาตุมืดเนาะ ลืมไปเลยนะครับต้องขอไปด้วยทุกคนมันไปแจกช่วงอ๋อแจกไปแล้วเนาะตัวนี้แจกไปแล้วตัวเหมือนกันนะตัวเท่เลยนะ ตัวที่ผมอยากให้แจกนะครับก็คือนี่เลยตัวเนี้ยผมคิดว่ามันค่อนข้างเก่งนะ แล้วก็มาเล่นซิกวอลกิวอลได้ค่อนข้างดีนะครับ ก็คล้ายๆกับ ในส่วนของตัวยักษ์ลมนะก็มาเล่นคู่กันได้นะยักษ์ลมยักษ์มืดนะอนุบิดไฟอะไรอย่างเงี้ยนะครับ skill ติดตัวก็จะไม่สามารถโจมตีโต้กลับและตีประสานได้ในขณะที่ หินนะครับโยนขึ้นไปแล้วเนาะแต่จะหักล้างความเสียหายนะครับซึ่งอาจจะทำให้ ถึงตายเนาะแล้วก็จะสามารถนะครับเล่นได้อีก turn นะ เป็นตัวที่ค่อนข้างดีนะผมว่าดีเลยแหละนะครับ ไม่รู้ตัวเกมจะมาแจกไหมเนาะแล้วก็ อ๋อ ตัวนี้รอบล่าสุดป่ะ ฮอรัดมืดนะครับฮอรัดมืดเนาะตัวที่แจกไปแล้วนะครับเผื่อใครที่ อันนี้ก็แจกไปแล้วนะทุกคนนะ นะครับ ผมพอดีผมดูข้อมูลในเว็บนะเว็บเขาน่าจะไม่ได้อัปเดตให้นะครับตัวนี้แจกไปแล้วนะฮอรัดมืดใช่ไหม รอบน่าจะรอบล่าสุดป่ะ นะครับตัวที่คิดว่าอยากให้แจกก็มีตัวเนี้ยนะครับ นักรบแล้วก็ sniper นะ sniper แจกก็ได้ไม่แจก เฉยๆนะเฉยๆนะ sniper นะครับ sniper น่าเล่นผมว่าน่าจะเป็น sniper ไฟอะนะ sniper แสงเคยเล่นแล้วเหมือนกันเคยจับอยู่ครั้งหนึ่งนะครับใน RTA ไปเล่น RTA แบบว่าฝั่งตรงข้าม buff มาแล้วเราเข้า turn ผมเล่นแล้วมันยิงไม่แรงนะผมก็ไม่รู้มันเก่งหรือไม่เก่งนะครับแต่ว่า sniper มือถ้าแจกมาเดี๋ยวลองมารีวิวกันแล้วกันเนาะ แล้วก็ใครอีกล่ะที่อยากให้แจกนะเงือกมืดจะแจกไหมตัวนี้ก็เป็นอีกตัวที่ค่อนข้างเก่งนะ เก่งรองจากเงือกแสงนะครับแต่ว่าไอดีผมก็มี2ตัวละ <laughs> ก็แจกก็ได้ไม่แจกก็ได้นะถ้าแจกก็มาก็ดีกับเพื่อนๆนะผู้เล่นใหม่นะก็ค่อนข้างดีไว้เล่น Guild Wars Sig War ได้เหมือนกันมันสามารถชุบได้สามารถคิวได้แล้วก็เนี่ยครับมี buff นะฮะ buff ปีกเนาะ2 turn นะครับแล้วก็ ตีขี2 turn ก็เป็นตัวที่เก่งนะผมว่านะครับมันไม่ใช่ skill ไม่ได้แย่เลยนะคือดีมากนะครับ แล้วก็ ไอตัวนี้คงไม่แจกอะนะ มาติน่านะบูมมืดนะครับถ้าแจกมานี่ คือมันเป็นมอนแบบ top hit ของ4ดาวแล้วจะมาแจกตัวนี้นะอาจจะแจกเบลิต้านะครับจากมืดเนี่ยอาจจะเป็นไปได้เนาะ ก็เนี่ยครับแล้วก็มีตัวไหนล่ะตัวที่น่าจะเป็นไปได้ก็นี่ เด็กไหม เด็กเพื่อนๆเรามีความเป็นไปได้ไหม เพราะมันเคยแจกธาตุแสงไว้เนาะใช่ไหมแต่ธาตุมืดยังไม่ได้แจกเนาะหรือกากอยไหม โอนิกนะครับ ตัวมันเหลือน้อยมากเลยนะตัวธาตุมืดเนี่ยไอ้ส่วนตัวนี้ก็ยังคิดว่าไม่น่าแจกนะคีตะเทพีนะครับสรุปว่าคลิปนี้นะให้ผมทายนะ เพื่อนๆสามารถทายได้เหมือนกันนะว่าอยากได้ตัวไหนนะครับถ้าเป็นผมอะผมว่าน่าจะแจกนะครับ ยักษ์มืดนะครับ ตัวที่มีโอกาสนะ sniper นะครับกากอยนะฮะแล้วก็ จักรนะครับผม แล้วก็ พอยสันมาสเตอร์เนาะผมว่าแจกประมาณนี้แหละนะครับเกมไม่น่าจะใจดีขนาดเอา บูมืดมาแจกเนาะแล้วตัว5ดาวมันก็จะหมดแล้วเนี่ยนะ เหลือแค่4ดาวเฮ้ยยังมีข้างบนอยู่ทุกคนยังมีข้างบนอยู่ ยังมีข้างบนอยู่ยังมีโจ๊กมืดอยู่นะโจ๊กมืดนะอาจจะแจกได้แต่เมียมืดไม่น่าแจกนะครับผม โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเพื่อนๆยังไงก็ลองคอมเมนต์ลองทายกันดูนะว่าพี่ผมว่าตัวนี้แล้วกันนะ นะครับ นะก็ทายกันสนุกสนุกนะครับแต่เดี๋ยวตัวทางตัวเกมนะถ้าเขาเกิดประกาศนะว่าเป็นตัวอะไรนะครับเดี๋ยวผมรีบมาทำคลิปแล้วก็ทำแนวทางเนาะ แนวทางให้นะว่าน่าปั้นหรือว่าเอาไปอัพตัวไหนดีเนาะแล้วก็พอดันมาเนี่ยเดี๋ยวทำคลิปลงดันให้นะครับโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบอย่าลืมนะฝากคนละ1ไลค์1 Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้BLUECHANELด้วยวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ